อันนี้ห้าสิบสองตัวก็คือหนึ่งร้อย สองร้อยสามร้อย ใช่ ดูก่อนได้นะคะ มันมีป้ายอยู่ค่ะคุณพี่หนูยังไม่ได้ซื้อหนูยังไม่ได้มาเลย หยิบเลยค่ะตัวไหนคะตัวนี้ใช่ไหมตัวเองกระเป๋าใบเล็กห้าสิบนะคะใบใหญ่ร้อยหนึ่งค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะอยู่ที่ตลาดอินดี้แต่ถ้าดูจากบรรยากาศแล้วเนี่ยคือครั้งนี้คุณไม่ได้มาช้อปปิ้งทุกคนไม่ได้มาซื้อแต่ว่ามาขายของนะคะซึ่งต้องบอกว่าผลตอบรับดีเกินคาดหมายมาก ยังตั้งร้านไม่เสร็จเลยคนเต็มเลยตอนนี้ด้วยความที่ไม่เคยขายด้วยเนอะไม่รู้ทำยังไง
ยังไม่ตั้งร้าน
<laughs> ขอบคุณค่ะก็เลยชวนน้องปอค่ะมาเป็นผู้ช่วยในการขายของค่ะซึ่งน้องปอเรียกลูกค้าได้ดีมากเลยถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าเอ๊ะที่ไปตลาดมือสองที่ญี่ปุ่นที่ต่างจังหวัดมาหรือว่าเอฟของจากออนไลน์มาแบบเป็นร้อยๆพันๆแล้วมารีวิวกันแล้วมันไปไหนหมดใช่ไหมคะมันเต็มบ้านแล้วค่ะตอนนี้เราก็เลยส่งต่อความสุขให้กับพี่ๆกันที่นี่นะคะตลาดอินดี้เออมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะขายของได้เท่าไหร่คิดว่าขายของได้ถึงห้าร้อยมา
เกิน เจ้าแรกเมื่อกี้ก็เกือบแล้ว
อืม
อ่าเมื่อกี้เกือบอันนี้ไม่อันนี้ใส่ของมาครับ
อันนี้ใส่ของค่ะ ตัวเป็นเดรสร้อยหนึ่งค่ะตัวนี้ห้าสิบ ตัวนี้ใส่น่ารักนะเราเคยใส่อยู่ เป็นกระเป๋าค่ะของเซโฟล่า
คุณน้าได้กระเป๋าสานไปสามใบนะฮะกำลังเลือกเสื้อผ้าเพิ่มอยู่
ร้อยหนึ่งค่ะเอ๊ะนี้ ลืมเลยค่ะมีสเปรย์แอลกอฮอล์ด้วยนะคะ ตื่นเต้นน่ะไม่เคยขายของมาก่อนเลยพอมาขายปุ๊บตอนแรกเหมือนเขาน่าจะเป็นเหมือนแบบ น่าจะเป็นเหมือนพี่ๆที่มาดูของแบบตอนต้นว่ามีอะไรกันบ้างอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มาซื้อของไปแล้ว ตอนนี้ก็ที่เราขายใช่ไหมคะเผื่อเพื่อนๆอยากรู้มีอะไรบ้างอันนี้จะเป็นเสื้อถ้าใครๆจำได้นี่เป็นเสื้อที่เราได้มาจากโกดังญี่ปุ่นเคยใส่แล้วด้วยน่ารักน่ารักนี่เราขายยี่สิบบาท อันนี้เปิดกระสอบได้มาลายเก๋ๆซูเปอร์แมนลายแบบเท่ๆของอเมริกาเราก็ขายยี่สิบบาทเหมือนกันค่ะ กางเกงนี่เราซื้อมาจากแม่สอดเราก็ขายยี่สิบบาทเหมือนกันทุกอย่างนะคะตรงนี้ อันนี้ก็เป็นตัวโปรดของเราเพื่อนๆคงเห็นเราเคยใส่กันแล้วอันนี้เราก็ขายยี่สิบบาทเหมือนกันวันนี้วันนี้ challenge ของเราค่ะคือเราจะมาดูกันว่า เราจะ ส่งต่อเสื้อผ้าเราได้กี่ชุดกันแล้วก็จะขายได้เงินเท่าไหร่กันนะคะ ซื้ออีกตัวซื้ออย่างอื่นด้วยสิคะ
สามใบแล้วฮะ
อ้าว ได้ได้เอาซื้อไปตอนไหนคะซื้อไปตอนไหน ห้าสิบค่ะ ฝั่งนั้นยี่สิบอันนี้ใส่แล้วผ้ามันใส่สบายค่ะไม่ร้อนค่ะ หนูใส่ได้นะ หนูตัวใหญ่กว่าคุณพี่ จริงๆ เอาไปทาบก่อนก็ได้ค่ะ
เป็นเท่าไหร่จ๊ะเนี่ย
ใบเล็กห้าสิบค่ะ ร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบ
เอาอันนี้เสื้อพี่ชู
อืม
อันนี้เสื้อ
ห้าสิบ
นี่เสื้อ
ก็เป็นสองร้อย อันนี้ก็สามร้อย ส่วนรองเท้าแถมให้ค่ะ โอ้ ได้ตังค์แล้ว ปกติมาตลาดเสียเงินตลอดค่ะ ตอนนี้ได้ตังค์แล้วเริ่มดีใจค่ะ กระเป๋า กระเป๋านี้กระเป๋าห้าสิบค่ะ ไม่ได้ใช้ อันนี้ร้อยห้าสิบเนาะ ค่ะ หนูทอนสามร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบถูกไหมคะ ใช่ไหมคะ ได้ได้ค่ะ เดี๋ยวน้องปอใส่ให้นะคะ ขอบคุณนะคะ นี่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  เดี๋ยวจะหาว่าแบบ เอ้ย ของไม่ดีหรือเปล่า นี่ มีดิสนีย์ด้วย นี่ มีดิสนีย์ มีเสื้อยูนิโคลค่ะ นี่ มีลายน่ารักก็มี ถ้าเพื่อนๆเห็นว่า เอ๊ะ ทำไมคุ้นๆ บางส่วนจะเป็นงานเปิดกระสอบมานะคะ ทั้งหมดนี้เราขายตัวละยี่สิบทุกคน ห้าตัวร้อยหนึ่งค่ะ แล้วเรา เรา เราแยกยังไงอะ บอกพี่ท็อปหน่อยสิ
เราแยกก็คือเสื้อยืดยี่สิบบาท
อันนี้เป็นราคาที่น้องปอปกติขาย เสื้อยืดยี่สิบ
ใช่
อืม
กางเกงอ่ากางเกงกับเสื้อแฟชั่น
เสื้อเชิ้ตแฟชั่นห้าสิบ
แล้วก็เดรส
เดรสร้อยหนึ่ง อ๋อ แขนมันจะพองน่ารักนะ ใส่แล้วไม่อ้วนค่ะ ถ้า ถ้าครูใส่แล้วผอม ทุกคนก็ใส่ผอมค่ะ อ่ะ หยิบได้เลยจ้ะตัวเอง มีแต่ของผู้หญิงเลยค่ะ มันมาจาก มันมาจากตู้เสื้อผ้าเราเองค่ะ ดูกันได้นะคะ เสื้อยืดยี่สิบค่ะ อ๋อ นี่น่ารัก อันนี้เสื้อแก๊ปค่ะ น่ารัก เสื้อแก๊ปลาย มันเป็นเสื้อยาวค่ะ ใช่ค่ะ ฝั่งอันนี้ห้าสิบ อันนี้ยี่สิบ คน คนขายก็งงเรียบร้อยแล้วค่ะ เสื้อนี้ส่วนใหญ่เป็นเสื้องานกระสอบค่ะ ของจากอเมริกา แต่บางตัวก็จะเป็นเสื้อที่กูซื้อมาจากโกดังมือสอง เป็นกางเกง เขาเรียกกางเกงม้งใช่ไหมคะ กางเกง กางเกงชนเผ่าค่ะ ดูก่อนได้นะคะ พี่ท็อปมีอะไรที่แบบอยากจะซื้อไหมคะสนใจ
อยากจะซื้อ
อืม
นี่ไงใบนี้ไงใบนี้สวย
ไม่ค่อยได้ใส่เลย
น็อกซี่
อืม นี่ค่ะ ตัวละยี่สิบ หนึ่งตัวสองตัว ค่ะ หกสิบบาทค่ะ
เห็นเสื้อหนาวเราก็อยากได้แต่มันร้อนแหละ
ไว้รอปีหน้าค่ะ ซื้อก่อน ซื้อก่อน วางแผนล่วงหน้า เออ วางแผนล่วงหน้า อันนี้หกสิบบาทค่ะ เกสร้อยห้าสิบมีป้ายอยู่ค่ะ
ใบใหญ่
ใหญ่ค่ะ ใช่ค่ะ เสื้อผ้าแม่ค้าค่ะ แม่ค้าอาจจะดูอ้วนแต่ว่ามันใส่ได้ค่ะ
บางทีก็มีเมื่อเจ็ดปีที่แล้วฮะ
พูดจ้า
<laughs>
ใช่ค่ะ อันนี้ของ L ค่ะ อันนี้เราไปซื้อมาจากโกดังมือสองของญี่ปุ่นค่ะ ใช่ อันนี้ อันนี้ถ้าอยากได้เราแนะนำเลยว่าโกดังมือสองตรงนู่นนะราชพฤกษ์จะมีเยอะมากเป็นกระเป๋าค่ะ อืม ใช่ค่ะ
เคยเห็นแต่ไม่เคยไป
มัน มันชื่อ Hard Off อะค่ะตัวเอง มัน มันเป็นโกดังมือสองจากญี่ปุ่น เขาเอาของจากญี่ปุ่นมาเลย แล้วพอตัวเองเข้าไปดูมันจะมีแบบเยอะมาก แล้วเขาลงของทุกวันน่ะ โปรโมทให้เขาอีก
โปรโมทให้เขาด้วย
เนี่ยตามช่องเราไว้ได้เลยค่ะ ถ้าตามช่องเราไว้เราพาไปเยอะมาก gooddayontube นะคะ ก็โปรโมทช่องด้วยขายของด้วยค่ะ
เคยเห็นแต่ไปแถบโรงเกลือไม่เคยเห็นตรงร้าน
อ่า ถ้าเป็นถุง ถุงผ้าถุงละยี่สิบค่ะ ตอนนี้คือหกโมงครึ่ง นี่เห็นไหม
จริงๆอ่ะได้ก้อนแรกปุ๊บต้องเอาเงินไปตบที่สินค้า
ต้องทำยังไงนะ
ตกตกทั้งหมดเลยค่ะที่ใครที่
ใครที่ใครที่ใครอ๋อ ทำไมไม่บอกก่อนล่ะคะ
ตอนนั้นไม่มีเวลาเลย
ไม่ทันครับ
อ๋อขอบคุณค่ะ
<laughs> ก็ตอนนั้นแอบเอาไปใช้ไง
อ๋อใช่กระเป๋าหนูใช้เองอะค่ะ มีแต่เงินห้าบาทขอบคุณค่ะคุณป้า อัน อันนี้ของน้องค่ะใจเย็นนะคะ
รวมกันแล้วนึกว่า
<laughs> มันเริ่มรวมกันแล้ว ดูเสื้อยืดได้นะคะ ตัวละยี่สิบค่ะ ขอบคุณค่ะ เราตบแค่ครั้งเดียวใช่ไหม เราไม่ตบทุกครั้ง อ๋ออ๋ออ๋อ นี่ก็จะตบทุกครั้ง นี่ อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ เป็นเสื้อแก๊ปด้วย ซื้อมาเพราะอยากใส่มากแต่ใส่ไม่ได้ค่ะ
<laughs>
อ้วน
เสื้อจะขาดเอา
แต่ตัวจริงไม่ได้ใหญ่
ขอบคุณค่ะ ดูก่อนได้นะคะคุณพี่
เดี๋ยวนะขายหมดแล้วเหรอที่เปิดกระสอบอะตุ๊กตา
อันนะคะ ยังค่ะนั่นก็ยังดองค่ะอ๋อสวัสดีค่ะ
กระเป๋า
ค่ะนี่แอบโมนิดนึง คือตรงนี้ทั้งหมดอ่ะ
ครับ
มันอยู่ในตู้เสื้อผ้าตู้เดียวเลย
เหรอ
อยู่ในห้อง มันพยายามอยู่ใน มันก็เพลออกมาค่ะ
<laughs>
ตอนนี้นะคะ เปลี่ยนบ้างค่ะ เราให้น้องปอเข้าประจำอยู่ที่แผงขายของมือสองของเรานะคะ เราหลอกน้องปอว่ากู๊ดกับพี่ท็อปเนี่ยจะมาเดินซื้ออาหารแล้วก็ซื้อน้ำให้น้องปอค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราจะพาทุกคนมาดูกันว่าตลาดอินดี้ที่กู๊ดมาขายของเนี่ยเขามีอะไรบ้างน่าสนใจน่ามาเดินหรือว่าน่ามาขายของไหมนะคะ อินดี้ยังไงใช่ไหมคะ อยากจะให้ดูว่าตลาดในอินดี้จริงๆ ตรงไปปุ๊บนี่เลยค่ะ เราจะเห็น street art นะคะ เก๋ๆชิคๆเนี่ยเรียงกันไปตลอดแนวเลยค่ะทุกคน ที่นี่เนี่ยอย่างที่บอกไปก็จะเป็นตลาดที่เปิดตอนกลางคืนนะคะ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันศุกร์เนี่ยคนจะไม่ค่อยเยอะมาก แต่ว่าถ้าเสาร์อาทิตย์อย่างนี้โดยเฉพาะช่วงนี้สิ้นเดือนค่ะทุกคน โอ้โห คนเต็มเลย นี่แค่เริ่มต้นเปิดตลาดเท่านั้นนะคะ เห็นไหมคะว่ารถมอเตอร์ไซค์จอดกันเต็มเลย วันนี้นะคะคุณว่าต้องคึกคักแน่ๆเลย แต่ว่าสารภาพค่ะว่าถึงออฟฟิศจะอยู่ใกล้โชคชัยสี่ก็ไม่เคยมาเดินเหมือนกัน ก็จะพาทุกคนมาดูไปพร้อมๆกันละค่ะว่าตลาดอินดี้เนี่ยขายอะไรบ้าง
เนี่ยกางเกงสองร้อยห้าสิบบาท
กางเกงอะไรนะ
กางเกงเป็นแบบว่ากางเกงผู้ชายผู้ชายลุยๆหน่อย
ไฟมาก ขอบคุณค่ะไปละ
สองร้อยห้าสิบอ่าด้านหน้าก็ร้อยแปดสิบนะครับ
ตัวละสองร้อยห้าสิบ อืมเฮ้ยนี่ก็น่ารัก
เสื้อยีน
อืม
สาวๆโชว์ไหล่โชว์ไหล่
เท่าไหร่นิดนิดนี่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 อันนี้ก็ใช่
เสื้อฮาวายเสื้อฮาวาย
เสื้อฮาวายอุ้ยทั้งเสื้อผู้หญิงผู้ชายเลย ตัวละสองร้อยบาท
ผ้ามันจะนุ่ม
ใช่ เสื้อฮาวายคือใส่แล้วเย็นสบาย ฮาวายฮาวาย
ๆใช่เหรอ
อย่างเงี้ยหกร้อยห้าสิบ แต่อย่างนี้สองร้อยห้าสิบ
อืม
ก็จะต่างกัน หมวกใบละยี่สิบบาทเอง
<laughs>
ถูกมากอืม
ไม่มีลายไปสกรีนกันเอง
นี่กางเกงยีนมือสอง
เนี่ยร้อยหกสิบ
นี่เป็นสไตล์น้องปอเลย เดี๋ยวน้องปอขายของเสร็จแล้วให้น้องปอมานี่ดีกว่าทุกคน
อืมแต่ขาใหญ่ๆหน่อย
จะแบบขาใหญ่พองๆนิดนึง อืม น่ารักเชียว นี่น่ารักก็น่ารักมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่
ร้อยหกสิบบาท
เราต้องเอาไปวางเรียงกันถึงจะน่ารัก
อันเล็ก เนี่ยดูดิน้องแมว
มีพวงกุญแจ
สองตัวร้อยยี่สิบ น้องน่ารักอ่ะ แต่เหมือนเขาจะขายแบบเด็กๆวัยรุ่นเนาะ ดูจากข้าวของเครื่องใช้ส่วนใหญ่แล้ว
อืม นี่เขาไม่แน่ใจว่าใช่ Among Us หรือเปล่าที่มันเป็น
ใช่ Among Us ที่มันแบบต้องดูว่าใครเป็นฆาตกร
เกม ใครเป็นฆาตกร
เออ เล่นเท่าไหร่ก็ไม่เคยชนะเสียใจ
เคยเล่นด้วยเหรอไปเล่นตอนไหน
เคยเล่น
มีเวลาเล่นด้วยเหรอ
มีเล่นสองสามครั้ง
เฮ้ย
นี่ไงน้องเขาชอบเล่น Among Us เหมือนกัน
<laughs> ฆาตกร
อ๋อ เสื้อยืดค่ะ ของโปรดพี่ท็อป นี่น่ารัก นี่ ไม่รู้เพื่อนๆเห็นเปล่า มันจะเป็นวิ้งวิ้งด้วยนะคะกูจะไม่ซื้ออะไรเพิ่มอีกแล้วค่ะทุกคน เพราะว่าที่เอามาขายเพราะว่าคุณไม่มีที่แล้ว น่ารักอ่ะ ชอบ
อืม
มันเป็นตัวลายที่ดูแล้วแบบลายมากอ่ะในดิสนีย์อ่ะ
ง่ายมาก
ซิมบา ขอบคุณนะคะ ซิมบา
อืม
ด้านนี้หกสิบสองตัวร้อยนะ
อ๋อ
อ๋อท่านนี้หกสิบของตัวร้อยนั่นเอง
มีหลายราคา
โอ้พอเป็นร้านเสื้อยืดอะคุณว่าคนชอบเสื้อยืดเห็นปะ จากร้านเราก็เหมือนกัน
ใช่
ตอนที่ขายเดรสอะคนไม่ค่อยดูเดรสนะ คนจะดูเสื้อยืดมากกว่า อืม Vote for Pedro อ่ะ อุ๊ยเสื้อทอมมี่ฮิลฟิกเกอร์ก็มานะคะ
อืม ผ้าดีไหม
ผ้าดี เบา <gasps> Maleficent
ใช่เป็นตัวละคร
เป็น villain เป็นแบบ
ตัวร้ายรวมตัวร้ายใช่ถึงบอกว่าเนี่ยอันเนี้ยคุณกูน่าจะชอบ
ตัวร้ายทั้งหมดอืม น่ารักจังเลย เอ๊ะแต่เราเพิ่งเอาของมาขายเพราะเราไม่มีที่
ก็ซื้อไปตัวเดียวก็พอแล้วแต่ตัวนี้น่ารัก
โนโนเราซื้อตัวเดียว
ให้ตัวเดียวเอาตัว
ตัวนี้เท่าไหร่อะคะ
ตัวนี้ถ้าเอาเดี๋ยวให้สามร้อยห้าสิบค่ะ
อ๋อ
ในเน็ตขายอยู่ห้าห้านะ
อืม
ถ้าไม่เอาให้สองร้อยห้าสิบ <laughs> โดนตีแน่เลย
อืม งั้นไม่อ้าว ตี
เราเราเราออกมาดูได้ไหมคะนี่น่ารักจัง
ได้ได้เลยค่ะตามสบาย
ถ้าอ้วนอย่างนี้จะใส่ได้ไหม
เลย
อุ้ยไม่อ้วน
ตีเลย
เขาเรียกว่าหุ่นมีน้ำมีนวล
โอ้โหกินมาเยอะ
กว่าจะได้ขนาดนี้เสียเงินไปเยอะมากนะบอก
ใช่อย่าลด
จ้า
เลย ใส่ได้
อืม
เสื้อวิลเลียนน่ารัก
เอออันนี้อันนี้สวยจริงต้องเอา
เอาเอาเอาค่ะ ที่มาขายไปทั้งหมดก็
ไม่เหลือแล้ว
แต่อย่าไปบอกน้องปอนะว่า
เท่าไหร่
ชวนน้องมาขายเพื่อซื้อของให้รกอีก
มาซื้อของ ใช่ <laughs> จิกกี้เบนเดวิด นะ
Band of the Wall มีดิกกี้ ที่บอกว่าที่นี่จะมีเหมือนกับลานสเก็ตใช่ไหมเป็นโซ่นให้มาแบบเล่นสเก็ตได้คือเห็นอย่างเงี้ยเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่าอ้าวแล้วที่เรามาขายอย่างเงี้ย
ใช โซนข้างหลัง
เออรู้หรือเปล่าว่าเราเสียค่าที่เท่าไหร่
ค่าที่ไม่เสีย
เออ
แต่ถ้าต่อไฟดวงละสิบบาท
เพราะว่าเพราะว่าช่วงเนี้ยค่ะ คือที่ตลาดอินดี้เขาบอกว่าเข้าใจว่าทุกคนตอนเนี้ยกำลังลำบากอยู่เรื่องของเศรษฐกิจเศรษฐกิจอะไรด้วยเนาะ ก็เลยบอกว่าจริงๆถ้ามาเนี่ยก็คือมาจองก่อนสามสี่โมงเนี่ยมาจองล็อกพอได้เลขล็อกเสร็จปุ๊บก็ตั้งร้านได้เลยเป็นแบกระดินไม่เสียค่ะ
อืม
แต่ว่าถ้าจะต่อไฟก็จะเสียไฟละสิบบาทนี่
ดวงละใช่
น่ารักมากๆอุ๊ย โอ้ภาพเหมือน
อืมวาดรูปเหมือน
อุ๊ยคนละเก้าสิบเก้าบาทเองอะ
นี่จริงๆเรามานั่งให้พี่เขาวาดไปแล้วนะเนี่ยรูปรูปเขายังอยู่เลย
อ้าวเหรอ ไหนคะรูปพี่ท็อป เนี่ยเหรอรูปพี่ท็อป <laughs> ขายอ่ะ
<laughs>
อุ๊ยน่ารัก
ต้องบอกว่าน่ารักดิต้องชมว่าน่ารัก
น่ารักอุ้ยนี่ไงพี่เขากำลังทำอยู่เลยอ่ะ วาดนานไหมคะ สิบนาท
โอ้เร็วีถือว่าเร็ว
สวยอ่ะ
อืมอะไร อ๋อโคมไฟ
อืม
เอาไปวางบน บนห้องอ่ะน่ารักเลย
อืม
เป็นรูปต้นไม้ข้างหลังก็น่ารัก หรือว่าจะเป็นแคคตัส
เขาชอบข้างหน้าที่เป็นม้าแล้วเป็นลายแบบ geometric หน่อย
อ๋อชอบชอบไอ้นู่นข้างหลังสุดเลย
สามเมตรร้อยหนึ่งอุ้ยมียูนิคอร์นด้วยอ่ะเอายูนิคอร์นยูนิคอร์นเท่าไหร่คะ
ขวา
ม้าอันนั้นนะคะ
ร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบแต่ข้างหน้าร้อยหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม อืม
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณคุณลูกค้าวันนี้
เราเล็งเหมือนกัน <laughs>
คุณแม่ค้า
แปลงตัวเป็นแม่ค้าแล้วใช่ไหม
แม่ค้า
ค้าแล้วใช่ไหม
แม่ค้ามาช็อปแล้วค่ะปล่อยปล่อยน้องไว้ที่
ครับ เนื้อหม
ปิดหูใช่ไหมคะอืมแต่อันนี้น่ารักกว่าขอบคุณค่ะ
ู ขอบคุณครับ <coughs> รูปนางฟ้าน่ารักมาก
เราก็จะบอกว่านี่เป็นของพี่ท็อปค่ะ <chuckles>
ขอบคุณครับ ใช่เหรอ
ที่นี่ร้านอาหารสัตว์เลี้ยง
อืม
มีเปลน้องแมว
มีหญ้า
มีย่าแมว
หญ้า เอ๊ย ข้าวสาลี
กระดาษฝนเล็บใช่ไหม
อืม
ที่บ้านเคยมีแมวเคยซื้อไปให้ไม่เล่นชอบโซฟามากกว่า
ไม่เล่น ไปเล่นโซฟา
ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าฝนเล็บกับอันนี้มันไม่แพงโอ๊ยของน้องก็มีนะเด็กๆตัวเล็กๆเนี่ย
อืม
อันนี้ตัวเท่าไหร่อะคะเราถามตัวละสองร้อยมันน่ารักดีเนาะ
นี่ไง มาถึงแล้ว คาเฟ่อเมซอน
จากนราธิวาสตอนนี้ import มาถึงกรุงเทพแล้วนะ
ขึ้นมาถึงแล้วครับ Darth Vader
โอ้ที่นี่เขาขายทุกอย่างเลยนะคะ
เอาให้ครบ
เนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นก็คือพอเข้ามาปุ๊บอะมันจะเป็นโซนขายของที่เขาตั้งร้านอยู่แต่ถ้าวางแบบแบกระดินเลยเนี่ยก็จะเป็นโซนที่อยู่ติดข้างในมาอีกเป็นโซนที่เราทิ้งน้องปอไว้ขายของนะคะอุ๊ยอันนี้อะไรอะคะพี่ท็อป
ทามิยาครับ รถราง
เขาขายใช่ไหม
อันนี้น่าจะขายด้วย
วันนี้ลดร้อยเดียวอือหือ
กล่องละร้อย สนุก
เรามาเดินดูอาหารดีกว่า
ไปครับ
เพราะว่าตลาดนัดถ้าไม่มีอาหารก็เหมือนเหมือนไม่ใช่ตลาดนัดเนาะ
อืม
อันนี้เป็นบาร์บีคิวโอ้มีเคบับด้วยค่ะอืม
บาร์บีคิวครับ น่ากินมากขาหมูดุ้นเบ้อเริ่มเลย อันนี้คือ
ราเมงเจ็ดสิบเก้าบาทกินไหมงั้นเราเอาเอ่อต้มยำราเมงค่ะ
นี่วิ่งเข้ามา มารอดูกัน มาแล้วครับผม
เราค้นพบของดีตลาดอินดี้แล้วค่ะทุกคน อันเนี้ยเป็นราเมงญี่ปุ่นเหมือนที่ทานในห้างเลย แล้วราคาแค่ เจ็ดสิบเก้า บาทเท่านั้นถูกมาก เครื่องแน่นมากเนี่ย มีหมู มีไข่ มีอะไรนะ พวกผักเครื่องเคียงต่างๆ อู้ครบมาก เส้นก็เยอะมากเลย เจ็ดสิบเก้า บาท โอ้ยดีใจ ที่นี่จะบอกว่าอาหารเขาเยอะมากเลยนะคะทุกคน แล้วที่สังเกตดูอ่ะ คือไม่ได้มีแค่อาหารแบบทั่วไปที่เราเห็นตามตลาดนัด อย่างเช่นปิ้งย่าง ลูกชง ลูกชิ้นไก่ย่างนะคะ เขาอินดี้สมชื่อตลาดจริงๆ มีอาหารจากทั่วโลกเลย เดี๋ยวเราจะไปเดินดูกันว่ามีอย่างอื่นกันบ้างหรือเปล่าค่ะ แต่ตอนนี้เติมพลังก่อนค่ะ อืมอร่อย มะม่วงก็มี
อืมมะม่วง
เนี่ย ดูสิ ของกินเยอะมากเลย
<chuckles> เปรี้ยวปากเลย <chuckles>
หม่าล่า หกฟรีหนึ่ง สิบฟรีสอง ค่ะ โอ้ ดูเขาโรยหม่าล่าสิ น่ากินมากเลยอะพี่ท็อป สังเกตไหมคะทุกคน คือเรากินราเมนอาหารญี่ปุ่นเสร็จแล้วใช่ไหม ไม่น่าเชื่อว่าเนี่ยไม่ใช่อาหารตลาดนัดแน่นอน ที่นี่นะคะ คือเขาอินดี้สมชื่อมากจริงๆทุกคน เขาจะมีอาหารเนี่ยจากทั่วโลกเลยอย่างที่บอกไปค่ะ เมื่อกี้กินราเมงไปแล้วใช่ไหมคะ ที่ผ่านมาเนี่ยก็จะเป็นเจ้าหม่าล่าค่ะ แล้วก็มีเครปญี่ปุ่นนะคะ เอาไข่ปลาหมึกทอดค่ะ ชุดห้าสิบค่ะ
ใหญ่เลยครับ
ฮะ
<coughs> ชุดใหญ่เลยครับ
ชุดใหญ่เลยเหรอ
อืม
เอาชุดใหญ่เลยค่ะ
ไปนั่งกินที่ร้านนั่นแหละ
อื้อหือ
ของเด็ดอยู่ตรงนี้ครับ
น้ำจิ้มนะ
นี่น้ำจิ้มสูตรเด็ดค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
อุ้ยเบอร์เกอร์บาร์บีคิวก็มี สวัสดีค่ะ กินไหมพี่ท็อป เบอร์เกอร์แค่ห้าสิบเก้าบาทเองนะ
เออ เอาเบอร์เกอร์มาลอง
เอาเบอร์เกอร์ค่ะ
อ่า มะเขือเทศกับมายองเนส
ห้าสิบเก้าบาทค่ะ เอาซอสแยกไหมคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ยังมีอยู่ไหมคะทาโก้ ร้องไห้เลยน้องปออุตส่าห์มาจะมากินทาโก้ใช่ไหม
อืม
ได้ได้ได้ค่ะเดี๋ยว
มาเหมาไป
มาเหมาไปเลยได้ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ อร่อย
ก็อร่อยจนต้องเหมานะคะเพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่ไปขายของค่ะมาสั่งทาโก้กินก่อนจะได้ไม่ต้องร้องไห้แบบเรานะคะ แป้ง original อันนึงค่ะ
ไซส์ไหนดีคะ มีหกสิบกับแปดสิบจ้ะ
ไซส์กลางค่ะ
ต้องเอามาอังไฟด้วยเหรอฮะ
อ๋อมันต้องอังก่อนใช่ไหม สิบบาท
มาแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ
ยืนรอสักไกลเลย
โหร้อนมากคือ
<laughs> ขอบคุณนะครับ
สุกจริงๆค่ะอาหารเขาไปค่ะ น้องปอจะได้ไม่บ่นพี่กู๊ดเนี่ยไปนานจังเลย เชิญค่ะ
ของกินมาแล้ว
ของกินมาแล้วค่ะ ไม่น่าเชื่อ ในระหว่างที่เราไปเดินเล่นเอ้ย ซื้ออาหารให้น้องปอ
ไปเดินไปเดินเล่น
ซื้ออาหารให้น้องปอน้องปอขายของไปเยอะมาก
เหมือนขยำข้าวให้หมาหาอาหาร
อะไรอะไรอะไรขายได้ดีสุดน้องปอ
เมื่อกี้เป็นอันนี้
อือฮะ
ขายได้ประมาณสี่ตัว
สี่ตัว
อันนี้ประมาณตัวเดียว
ตัวเดียว
แต่ว่าพี่เขาเอากระเป๋า กระเป๋าเดสไปแล้วก็กระเป๋าสามเดส
อ๋อ อ๋อ ก็ก็ได้เยอะอยู่นะ
เท่ากับว่ามีที่ลูกค้าโอนมาในบัญชีปอเก้าร้อยห้าสิบ
โอ
เก้าร้อยห้าสิบ
้
เพราะว่าพี่คนเมื่อกี้ที่ซื้อซื้อซื้อเดสกับกระเป๋าไปอะ
ก็ อ่าอ่า ก็เป็นพันหนึ่งสองพัน
อ๋อที่เขาที่เขาเลือกไว้แล้วเขาเดินไปร้านนู้นเหรอ
สองพันหนึ่งสองพันสองสองพันสามสองพันสี่สองพันห้าสองพันหกสองพันเจ็ด
ใช่ไหม
มีอันนี้ที่ลูกค้าฝากใส่ถุงไว้ยังไม่มา
ยังไม่
สองพันเจ็ดก็ได้เยอะเหมือนกันเนาะไม่น่าเชื่อว่าเสื้อที่กองอยู่ที่บ้านแล้วไม่มีราคาเลยพอเอามาปุ๊บก็ก็ได้เงินแบบ
แถมวันนี้ไม่เสียค่าขายด้วย
เยอะ เออเพราะตลาดอินดี้น่ารักมาก
อืมเพราะว่าเราไม่ได้เสียบไฟนะอันนี้เป็นไฟ
อันนี้เป็นไฟเต็นท์ชาร์จแบตมาจากบ้าน
เป็นไฟเต็นท์ ใช้แบต
เออไม่เสียค่าไฟด้วยสิบบาทเพราะว่าชาร์จมาจากบ้านงกมาก
ชาร์จแบตครับ
ทุกอย่างเลย
เขินเลย
ไฟไฟฟรีที่ฟรีนะคะ
ไฟ อุปกรณ์ก็ฟรีเพราะว่ายืม
ยืมมาค่ะก็ยืมมาทุกอย่างตอนนี้ก็
ครับ
มีของอันนี้ที่เป็นของพี่กูเอง
ใช่ค่ะก็ ซึ่งไม่ได้ใส่แล้ว
ไม่ขายเองด้วย
ไม่ขายก็ก็อยากขายเองแต่ว่าก็แบบพาเพื่อนๆไปเดินดูรอบๆเพราะว่าเชื่อว่ามีหลายคนแบบสนใจว่าเออถ้าเราอยากจะมาเปิดท้ายขายของอย่างเงี้ยต้องทำยังไงบ้างก็เลยพามาที่นี่มันก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเนาะไม่ร้อนด้วยเพราะว่าเขาเปิดตลาดเย็นเราทำให้เห็นแล้วเนาะว่าบางทีเราซื้อเสื้อผ้ามาเยอะๆมันก็อย่างที่ทุกคนพูดอะใส่ไม่ทันจริงๆก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกสำหรับใครที่อยากจะหารายได้พิเศษแล้วก็มีของที่ไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยค่ะมาแบ่งปันกับเพื่อนๆได้ค่ะ
อืม
ตลาดอินดี้ตอนนี้นะคะแผงฟรีอยู่ค่ะ อุ้ยสนุกเสื้อผ้าหายไปเยอะเลย